ผมว่าลงมือ
นะพยาเปลี่ยนไอ้นั้น
เจอกับทั้งขี้เลย
สตรีนี่โอเว อะไรเสียงอะไร
กอง นี่เสียงนู่น <coughs> เพิ่งมา
มือวันนี้ในเช้าเลย
แน่เหงาปากอะดิพอเงียบๆมันอยู่ไม่ได้เลยดิ
ที่ตอนมือเสาร์วันเด็กมือเช้า ตั้งมือเสาร์เลยวันเด็ก
นี่น้องยืดป่ะผม
เกี่ยวนี่
โอ้
ใช่ไหม
นี่
เนี่ยไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวเล็ก ของเขาไม่จะเกี่ยวอะไรดีในกองกลางเขาพวกลุ้นแชมป์
ไม่ได้ดีไทย 4-3 อะไร 4-3
แบททีมเป็นทีม
โอ้โหมันสิเข่าซ้ายถูกต้องไหมพี่ ไอ้โมลิมตัวนี้ โอลิเวอร์กัสเนอร์
คอนเต้
เออ
ใช่ไหม
หลังสามที่
อันนั้น โคตรสูง ขึ้นมาหอนเนี่ย
แต่จบเนี่ยนี่ ผมไปนอนยังสิโคราชทางไป
โอ้ไก่
ตรงไหน
ผมจะได้ใส่
เอาเหรอ
บ้านแม่เขาอยู่หันเนี่ยเขาไปสาพายไป คุณพ่อเขา เขาบ้าน
ผมไม่ไปหรอกผมไม่ไปครับคนพวกกินเราอีก5 ทีแล้วเราค่อย
โอ้
เดิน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 ไปเสียดาย
ผมไม่ไหวกับโยนแล้ว
การรับช่วยกัน
แต่ถ้าบ้านเราก็แทงแสงแทงหมาแทงบอล
เอาไปนอนตายแล้ว
เออ รถตู้อย่างนี้ไปอเมริกาเลย
อย่างนั้น แล้วของเขาเนี่ยมันแทงผสม
แทงถูกทุกคู่20 คู่100 คู่
หรือ20 เหตุการณ์นะมันไม่ได้แทงว่าแพ้ชนะ
แม้กระทั่ง
ใคร
ชายโตขึ้นมาจะเป็นนักฟุตบอลตัวกัน
ดูไหม
เปิด วัดกัน
ขออีกสักครึ่งเล็ก
เฮ้ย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 กองหลังนี่กองหลังเพื่อนเตะครูบุญอะไรนี่สมัยนี้ สมัยแรกที่ใครเดิน
ไปครึ่งถุงอ่ะ
บุกไปวิ่ง
เกมตรงนี้เสียอย่างเดียวคือเขาจะโมโหในช่วงท้ายแล้วเราจะเสียประตู
เออ ตัว ดีดีวะ เฮ้ย
ของที่ระลึก 25,845 บาท ขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองเลยครับ
เดี๋ยวช่วยกันเด้อ
เอามัน199อาจจะซื้อ5ตัวลง5ไหม
ตามสคริปต์ตามสคริปต์
ผมว่าเราต้องหาโมดูล
เขาไม่พัฒนามานานแล้ว อย่าเห็นเป้าเสียเด้อ
ยังวะ ชุดเป้าอยู่อบจเป้าดีกว่านี้ โอ้ย แบบยังไงก็แบบนี้ดีดีงามตรงนี้ดีงาม ดีงามด้วย